สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ ICT Daily กับเรื่องเทคโนโลยีใกล้ตัวที่คุณควรรู้เท่าทันนะครับ นับตั้งแต่เริ่มต้นให้บริการโทรคมนาคมกับประเทศไทยเมื่อ 60 ปีที่แล้ว จวบจนวันนี้ครับ TOT ไม่เพียงแต่มีบริการที่หลากหลาย แต่เรายังคงมุ่งมั่นพัฒนาการให้บริการอย่างต่อเนื่องครับ เพื่อให้ตอบสนองความต้องการของประชาชน ในการติดต่อสื่อสารได้อย่างเท่าเทียม ทั่วถึงทั่วทุกพื้นที่ประเทศไทยครับ และโครงการเพื่อสังคมที่สำคัญของ TOT โครงการหนึ่งก็คือ โครงการ TOT Young Club หรือ TYC เป็นโครงการที่ TOT ริเริ่มมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2548 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นให้เยาวชน ได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ควบคู่ไปกับการสร้างความตระหนักถึงการใช้เทคโนโลยีไอทีอย่างคุ้มค่าและถูกต้อง จนในปีนี้ได้จัดให้มีการประกวดชุมชนต้นแบบภายใต้หัวข้อของดีบ้านฉันโด่งดังทั่วโลกครับ เพื่อค้นหาชุมชนที่มีการใช้สื่อโซเชียลมีเดียในการสนับสนุนการดำเนินงานสร้างความยั่งยืนให้ชุมชน โดยมีวัตถุประสงค์ในการกระตุ้นให้เยาวชนมีจิตอาสาเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน โครงการ TOT Young Club เป็นสิ่งที่ยืนยันได้เป็นอย่างดีนะครับว่า TOT พร้อมรับใช้สังคมไทยตลอดไป 60 ปี TOT เรายังคงเคียงข้างและดูแลคุณในทุกๆวันตลอด 24 ชั่วโมงครับ วันนี้หมดเวลาสำหรับ ICT Daily แล้วครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ